ช่วงธันยเดช Kick Down กับปั๊ม-ธันยเดช
ความรักก็เหมือนการเดินทางไกลครับ กว่าจะถึงหัวใจมันต้องใช้เวลาครับ ธันยเดช Kick Down ครับ สัปดาห์นี้ผมมากับ MG ZS คันนี้นะครับ นี่คือรุ่น Special Edition ฉลองครบรอบ 100 ปีนะครับ ต้องบอกว่าเป็นสีพิเศษนะครับ เป็น Crayon Grey สวยงามมาก ผมชอบมาก แล้วก็ที่สำคัญเนี่ยดูจากรูปลักษณ์ภายนอกนะครับ กระจังหน้าที่จับประตูทุกอย่างเป็นสีดำตัดกับสีรถกับ MG ZS ตัวเวอร์ชันเครื่องยนต์คันนี้นะครับ นี่เป็นเครื่องยนต์ 1.5 ลิตรนะครับ แล้วก็แรงม้า 114 แรงม้าทำงานร่วมกับเกียร์ CVT นะครับ ส่วนราคานะครับ MG ZS รุ่น Special Edition ครบรอบ 100 ปี MG รุ่นนี้ต้องบอกว่าเป็นราคาที่เย้ายวนใจมาก 659,900 บาท ใครสนใจก็ติดต่อไปที่ MG Sale Thailand ได้เลยกับธันยเดช Kick Down ในสัปดาห์นี้ครับ